เพื่อไทยประกาศถอนตัวเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลใหม่ไร้ก้าวไกลเข้าร่วมจับตาพรุ่งนี้มีสองพรรคลุงร่วมหรือไม่ย้ำเพื่อไทยเศรษฐาไม่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองคงไว้ซึ่งสถาบันสำคัญของชาติเตรียมเสนอชื่อเศรษฐาสี่สิงหาคมนี้มั่นใจสวโหวตหนุนเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามบริษัทนิประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย พี บี เอส นะครับรายงานว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและก็นายประเสริฐจันทรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับแถลงภายหลังการหารือระหว่างคณะเจรจาพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลที่เริ่มหารือกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่พรรคเพื่อไทยโดยใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเลยนะครับจากนั้นเพื่อไทยเนี่ยได้โทรศัพท์แจ้งผลหารือไปยังแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลถึงแนวทางตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยโดยนายแพทย์ชลน่านเนี่ยได้อ่านคำแถลงการเริ่มต้นใหม่ร่วม ผ่าทางตันหาทางออกให้กับประเทศ ใจความสำคัญว่าหลังจากที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ว่าไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา แม้พรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนอย่างสุดความสามารถแต่พรรคก้าวไกลไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้และแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้มีมติให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและไปดำเนินการรวบรวมเสียงจากสส และสวซึ่งจากการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้ข้อสรุปว่าขอถอนตัวจากการร่วมมือกันและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลร่วมใหม่โดยเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคในดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมกับย้ำว่าพรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามในการรวบรวมเสียงให้เพียงพอและพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเช่นการผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเริ่มจากมติครม.ในการประชุมนัดแรกให้ทำประชามติจัดตั้งสสรพร้อมคืนอำนาจให้กับประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พร้อมกับย้ำว่าพรรคเพื่อไทยขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพรรคการเมืองสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนว่าจะรักษาสถาบันสำคัญของชาติให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศ โดยในวันพรุ่งนี้นะครับพรรคเพื่อไทยจะออกแถลงการเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่และก็จะทราบถึงความชัดเจนว่าจะมีพรรคการเมืองใดเข้าร่วมรัฐบาลรวมไปถึงความชัดเจนว่าจะมีพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมด้วยหรือไม่พร้อมกับมั่นใจว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการลดเงื่อนไขของสวและก็เชื่อว่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่สวโหวตให้พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านนะครับยังกล่าวถึงบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีครับเป็นการทำความเข้าใจกันไม่ใช่การบอกเลิกแต่ว่าเป็นการชี้แจงถึงเหตุผลพร้อมกับย้ำว่าการที่สสพรรคก้าวไกลจะยกมือโหวตให้พรรคเพื่อไทยหรือไม่นั้นถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวพรรคเพื่อไทยไม่ได้ร้องขอเพราะว่าเรารักษามารยาทพอสมควร ส่วนกรณีนะครับที่สวเรียกร้องให้นายเศรษฐาไปแสดงวิสัยทัศน์นั้นเรื่องนี้ได้กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมเพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้กำหนดเรื่องนี้ไว้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเพราะว่านายเศรษฐาไม่ได้เป็นสส เท่าที่ปรึกษากันนายเศรษฐาก็พร้อมที่จะชี้แจงทุกข้อสงสัยแต่อาจจะไม่สะดวกเข้าสภาอาจมีประเด็นไม่คาดคิดเกิดขึ้นนายเศรษฐาจึงขอไม่เข้าไปและหากว่ามีการพาดพิงทีมงานและก็สสก็พร้อมที่จะชี้แจงในสภาแทน ด้านนายภูมิธรรมบอกว่าชี้แจงเพิ่มเติมว่าการดำเนินการของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่การดึงเวลาแต่ว่าเป็นเพราะว่าได้รับการร้องขอจากแกนนำพรรคก้าวไกลที่ขอให้รอถึงห้าทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมแต่ว่าไม่ได้รับการติดต่อกลับมาจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมพรรคเพื่อไทยจึงได้เริ่มกระบวนการทั้งหมดและก็ที่ผ่านมาได้คุยทั้งหมดกับพรรคก้าวไกลมาตลอดแต่ว่าอาจจะเป็นการสื่อสารการผิดพลาดระหว่างแกนนำแล้วก็สมาชิกพรรคก้าวไกลจึงทำให้สมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าไม่ได้พูดคุยกันเท่าที่ควรและก็ย้ำว่าไม่ใช่การดึงเกมแต่ว่าอย่างใดและก็จำเป็นต้องเลือกทางเดินใหม่ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้ได้ นายภูมิธรรมยืนยันว่าการตกลงครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลไม่ใช่เกี้ยเซียทางการเมือง ยืนยันการนำตั้งรัฐบาลเนี่ยนะของพรรคเพื่อไทยจะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย ส่วนการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือว่านโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและก็ประชาชนไม่ว่าจะเสนอโดยพรรคฝ่ายค้านหรือว่ารัฐบาลถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์พรรคเพื่อไทยยินดีที่จะสนับสนุนแต่ว่าไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยพรรคเพื่อไทยจะใช้ประสบการณ์ความสามารถแก้วิกฤตทางการเมืองที่ต้องเริ่มดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลให้แล้วเสร็จเพื่อให้ประเทศเนี่ยกลับมากลับมาเข้าสู่ภาวะปกติระบบปกติเหมือนเดิม นายภูมิธรรมเนี่ยยังบอกว่าเป้าหมายคือต้องได้นายกรัฐมนตรีก่อนและก็ค่อยว่าการในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าทุกคนรู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้จะเป็นการแก้วิกฤตเศรษฐกิจและก็การเมืองพร้อมกับย้ำว่าพรุ่งนี้ยินดีที่จะตอบคำถามสังคมทุกคำถามและก็ทุกอย่างมีเหตุผลเป็นไปตามธรรมชาติของตัวมันเอง ด้านนายประเสริฐก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ประสานไปยังเลขาธิการพรรคหกพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้ว โดยแจ้งในสามประเด็นหลักนะครับก็คือเหตุผลและก็ความจำเป็นจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยไม่มีพรรคก้าวไกลและก็ชี้แจงการทำงานที่ผ่านมา กรณีพรรคร่วมอื่นที่จะตัดสินใจอย่างไรก็ขอให้เป็นดุลพินิจแต่ละพรรคและก็การโหวตของพรรคก้าวไกลถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ด้วยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแลกเปลี่ยนมาได้ครับและฝากติดตามทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามรวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส